พลีชีพมากหมิวสิริลภัสไม่กักตอบปมรูปร่างทำไมเปลี่ยนไปจากเดิม ถูกสงสัยมาโดยตลอดว่าทำไมตอนนี้รูปร่างของดาราดังหมิวสิริลภัส ที่ผันตัวมาเป็นนักการเมืองถึงได้เปลี่ยนไปอย่างมากมายโดยหลายคนมองว่า เธอป่วยเลยทำให้รูปร่างเปลี่ยนไปแต่หลายคนบอกเธอตั้งใจอยากมีรูปร่างนี้เองทำเอาคนสับสนไม่น้อย ล่าสุดใน เฟซบุ๊ก ของสาวหมิวเจ้าตัวได้ลงรูปตอนที่รูปร่างเปลี่ยนไปพร้อมข้อความเคลียร์ว่า โพสต์นี้พลีชีพถ้าใครได้ติดตามหมิวตั้งแต่เป็นว่าที่ผู้สมัครจะทราบว่า มีอยู่ช่วงหนึ่งที่หมิวมีอาการแพ้ยาอย่างรุนแรงแบบสตีเวนโจนส์ซินโดรม โชคดีที่อาการพุพองไม่ได้ออกตามผิวหนังแต่ไปออกทางเยื่อบุต่างๆในร่างกายและมีตรงฝ่ามือฝ่าเท้าสิ่งที่รักษาได้คือการใช้สเตียรอยด์ซึ่งตอนที่นอนนักเรียนพยาบาลกองทัพบกหมิวขอให้คุณหมออัดมาแบบมากที่สุดเพื่อที่จะออกมาทำงานให้ได้ไวๆและเมื่อออกจากโรงพยาบาล ก็ยังต้องใช้สเตียรอยด์อย่างต่อเนื่องเพื่อค่อยๆลดโดสยาซึ่งผลจากการใช้สเตียรอยด์นั้น ทำให้เกิดผลข้างเคียงหลายอย่างมากๆเช่นสิวมีหนองที่ท้ายทอยร่างกายอ่อนแอ และสิ่งที่ชัดสุดคือการกินไม่หยุดและน้ำหนักพุ่งพรวดพรวดแบบน่าตกใจมากถึงเจ็ดสิบกว่าๆหลายครั้ง ที่ได้รับคอมเมนต์วิจารณ์รูปร่างและเวลาส่องกระจกก็มีเสียความมั่นใจอยู่บ้าง แต่หมิวเชื่อว่าเรามีจุดมุ่งหมายที่ไกลกว่านั้นคือการหาเสียง สื่อสารนโยบายและความตั้งใจเราให้มากที่สุดแล้วเสร็จภารกิจนั้นค่อยว่ากันวันนี้เลยเอาภาพมาเปรียบเทียบให้ดูระหว่างช่วงที่เอฟเฟกต์สเตียรอยด์ทำงานกับ ภาพปัจจุบันตอนที่ทำคอนเทนต์เล่าให้ฟังว่าเราได้รับเอฟเฟกต์อะไรก็เห็นหลายๆคอมเมนต์ที่เคยมีสภาวะแบบเดียวกันโพสต์นี้เลยขอมาแชร์และให้กำลังใจนะคะหลังจากเสร็จภารกิจหาเสียงหมิวก็ตั้งใจไว้ว่าจะกลับมาคืนหุ่นและความมั่นใจของตัวเองให้กลับมาหมิวทำได้ในระดับหนึ่งแล้วและเชื่อว่าทุกคนทำได้ค่ะเอฟเฟกต์ของยายังคงมีอยู่ ก็คงต้องใช้เวลาให้มันค่อยๆหายไปไม่ว่าจะเป็นหน้าบวมสิวน้ำหนักผมร่วงเล็บฉีก แต่หมิวก็พยายามคุมอาหารไปด้วยอาศัยการลงพื้นที่ทำงานไปด้วยตอนนี้ก็มีพัฒนาการขึ้นมาให้ชื่นใจได้บ้างแล้วค่ะเพราะฉะนั้นอยากบอกทุกคนความพยายามไม่เคยทรยศใครคำนี้ใช้ได้จริงๆและใช้ได้กับทุกเรื่อง อยากให้ทุกคนอย่าหมดหวังกับเรื่องที่เราคาดเดาไม่ได้ และกลับมาโฟกัสในสิ่งที่เรามีและจัดการกับมันได้ค่ะเป็นกำลังใจให้หมิวกลับมาคืนร่างเดิมได้ไวๆด้วยนะปอลอลงพื้นที่ก็ขอไม่แต่งหน้าใส่ชุดคล่องตัวแบบเดิมเพราะมัน practical สุดๆห้าร้อยห้าสิบห้าแต่ออกงานนี่จะไม่ทำให้ผิดหวังค่ะทำเอาชาวเน็ตแห่ไลค์และมอบกำลังใจให้อย่างมากมายบ้างก็บอกว่าเป็นเหมือนกันเราป่วยแต่คนคิดแทนเราตลอดบ้างก็บอกว่าเชื่อในความตั้งใจของตัวเองพอเป็นต้น